สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ พ้อกันอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้เจี๊ยบลุกแต่เช้าๆเลยพี่น้อง ตอนนี้ตอน 7 โมงเช้านะจ๊ะ แต่ว่าแฟนกับลูกก็ตื่นแล้วแหละ จะมาให้ลูกกินนมอย่างเรียบร้อย เจี๊ยบออกมาห้างผู้เดียวนะจ๊ะ ห้างใกล้บ้าน เพราะแฟนเพิ่นอาบน้ำ เพิ่นต้องไปเฮ็ดงานแต่เช้านะจ๊ะ ช่วงนี้เพิ่นสิมีประชุมตลอด เฮาเลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปวิดีโอเนาะจ๊ะ เพิ่นกลับมาถึงบ้านก็มีแต่ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มพี่น้อง เจี๊ยบก็เลยอาศัยช่วงนี้เนาะจ๊ะ ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนำ มื้อนี้แดดดีดี แดดแต่เช้าเนาะจ๊ะ จริงแต่ตอนสายๆ เจี๊ยบเบิ่งพยากรณ์อากาศเขาบอกว่า มันสิตั้ง 16 องศาเนาะจ๊ะ มื้อนี้สายๆ ถ้าเบิ่งมื้อนี้ ถ้าเอมินบ่งอแงจั่งใด เจี๊ยบก็สิพาออกมาย่างเนาะจ๊ะ จูงรถเข็นย่าง พาเพิ่นได้เปิดหูเปิดตานะพี่น้อง อยู่แต่บ้านก็เครียด เด็กน้อยบางเทื่อเขาเบื่อ หญ้าเริ่มผุดขึ้นมาแล้ว เขียวๆเนาะจ๊ะ ถึงห้างพี่น้อง เดี๋ยวก็สิซื้อไอ้ลูกพรุนจ้ะ เราก็จะมาซื้อ ขนมให้ลูกชายด้วย เสร็จแล้วก็แพมเพิร์สนะพี่น้อง แต่ที่นี่คือเอมิน นางน่าจะ 10 กิโลแล้ว อันนี้มีแต่ 12 กิโลขึ้น 12 ถึง 20 เอาเก่าคือเก่า นี่พี่น้อง เมื่อวานเนี่ยแฟนมาเบิ่งตับพี่น้อง ไม่มีตับอ่ะ หมู ของลดราคาเต็มเลย เนื้อวัวลดราคาพี่น้อง 30% ถ้ามันสิใกล้หมดอายุแล้วจ้ะ หมดมื้อนี้ หมดวันที่ 2 แต่ก่อนเขาเอาปลานิลมาขาย ปลานิลน่าจะบ่มีแล้ว หนักพี่น้อง จะไปซื้อน้ำยาล้างจาน มีพวกแบบซักผ้าแล้วจ้ะ ครีมนวด อันนี้คือครีมนวดพี่น้อง ครีมอาบน้ำ ส่วนมากเก็บใส่ผู้เดียวนะจ๊ะ ก็ประหยัดแน่ 3 ยูโรจุด 95 พี่น้อง โอเค ตอนนี้ก็ได้ของครบพี่น้อง ได้ไปกินกับสลัดเนาะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง หมดของส่ำนี่ 50 ยูโรเนาะจ้ะ แพงมาก แบบของซุมื้อนี้แพงขึ้นเนาะจ้ะ แดด แดดดีมาก ช่วงนี้ก็ยังสิบ่ค่อยมีนักเรียนหลายเนาะจ้ะ นักเรียนส่วนมากสิออกจากบ้านประมาณ 8 โมงเช้าพี่น้อง แถวบ้านเจี๊ยบนะ 8 โมงเช้านี่สิเห็นนักเรียนย่างจ้อๆๆๆ ย่างเป็นกลุ่มเนาะจ้ะ ไปโรงเรียน นอกจากว่าผู้ใดที่เขาอยู่ไกลอีหลี ไกลแบบบ่ได้เรียนแถวบ้านนะจ๊ะ เขาก็ต้องแบบอาจจะ 7 โมงครึ่งสิ ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถบัสพี่น้อง ผู้ใดแล่นเลยเด็กน้อย